สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำขนมครกโบราณนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีนี่ค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ 200 กรัม น้ำตาลปี๊บ 50 กรัมนะคะ เกลือเศษ1/4ช้อนชา กะทิ 50 ค่ะ น้ำเปล่า 750 นะคะ อันนี้เป็นส่วนของแป้งนะคะ แล้วอันนี้เป็นส่วนของน้ำกะทิก็มีน้ำกะทิ 200 นะคะ เกลือเศษ1/4น้ำตาลทราย 15 ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า 40 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกัน เราก็คนน้ำกะทิหลังจากที่เรา เติมแล้วนะคะ เราก็ คนให้ละลายให้หมดนะคะ แล้วก็เทใส่เหยือกที่ว่าเราจะเอาไว้หยอดนะคะ อันนี้ก็หลังจากที่แป้งข้าวเจ้าเราจมหมดแล้วนะคะ เราก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ จากนั้นเราก็จะบี้น้ำตาลค่ะ บี้น้ำตาลปี๊บนะคะ บี้น้ำตาลปี๊บให้ละลายกับแป้งนะคะ
ที่เห็นน้ำเปล่าขุ่นๆนะคะดิฉันได้ใช้ถ้วยตวงที่ตวงกะทิแล้วมาใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำจึงขุ่นเป็นสีน้ำกะทินะคะ เราก็จะบี้น้ำตาลปี๊บให้กลมกลืนไปกับแป้งเลยนะคะ
ก็คนนะคะ ให้น้ำตาล
เดี๋ยวพอได้แป้งแล้วเราก็จะมาทำกันเลยนะคะ
เราละลายกับแป้งด้วยกันนะคะ บี้น้ำตาลปี๊บให้ละลายให้หมดนะคะ
นี่ก็บี้น้ำตาลปี๊บไปนะคะ ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะคะ เอาผสมกันแล้วก็มาบี้ในถ้วยอีกทีหนึ่งนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหยอดแป้งกันจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็เอาแป้งนะคะ ที่เราผสมไว้นะคะ มาเทใส่เลยค่ะ อันนี้ก็ ต้องคนแป้งก่อนนะคะ ใส่น้ำกะทิค่ะ โรยไปทั่วนะคะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ นี่นะคะ ขนมครกของเราก็ ปิดไว้นะคะ เราเซาะดูนะคะว่า ขนมครกเราเหลืองหรือยัง ถ้ายังไม่เหลืองก็รอไว้ก่อนนะคะ อบให้สุกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เหลืองเลยนะคะ ขนมครกเราข้างล่าง เราก็จะพลิกมาเลยค่ะ นะคะขนมครกของเรา กระทะนะคะ ขนมครกที่ใช้กระทะทำค่ะ แป้งกรอบเหมือนกับขนมครกที่เราใช้เบ้าขนมครกทำเลยนะคะ มาทานด้วยกันจ้า ขนมครกกระทะนะคะ ขนมครก ขนมกระทะนะคะ ไม่ใช่ขนมครก อร่อย อร่อย หอม หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หวานอร่อยพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมครกนะคะ เราไม่ต้องไปทำให้ยากเลยค่ะ ไม่ต้องมีครกก็ใช้ได้นะคะ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ